เทคนิค ดูหัวฉีดดูยังไง ดูแบบไหน สังเกตยังไง <laughs> ว่าอันไหนเกรดดีไม่ดีใกล้เคียงของแท้เทียบแท้หรือเกรดโรงงาน มาดูกันเลย จะยกตัวอย่างให้ดู เอานี้ก็ได้ร้อยเจ็ดสิบซีซีอันนี้ test หมดแล้ว อย่างแรกคือดูรูปลักษณ์ภายนอกนะ งานสวยไหมอะไรไหม สอง ดูที่รอยเชื่อมหัวฉีดตรงเนี้ย อืม เห็นไหม ดูรอยอ่ะ มันจะออกดำนิดนึงแต่ถ้าแบบขาวๆแล้วก็รูไม่ค่อย ดีอ่ะแสดงว่าเคย test แล้วไม่ค่อยโอเคนะ ถ้าไปซื้อตามร้านขอดูเปิดดูหัวก่อนได้ไหมส่วน ใครที่จะไล่รถนะใครที่จะไล่รถตอนนี้ก็เติมให้แล้วเบอร์มีอยู่เยอะมากตั้งแต่เบอร์ อ่าร้อยยี่ห้าซีซีร้อยห้าสิบร้อยสี่ห้า ร้อยห้าสิบร้อยหกห้าร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดสิบโอ้สองร้อยกว่าก็มีไปดูกันเอาเองเลยรีบเลยรถอยู่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ร้อยกว่าสองร้อยกว่าก็แล้วแต่ไปดูกันเอาเองสินค้าอยู่ที่ตะกร้าหรือลิงก์ที่คอมเมนต์ไปไล่กันเอาเองเลยจะไล่เบอร์ไหนอะไรยังไงแต่ก็ต้องดู นะเกรดหัวฉีดหน่อยอ่าถ้าซื้อตามร้านก็แบบนั้นแหละ เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆบ๊ายบาย